ผมมีตัวเลขตัวหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ฟังพอดีว่าได้ไปคุยกับเจ้าของโรงงานหลายๆโรงงานใน หนึ่งร้อย คนที่เข้ามาอยากผลิตแบรนด์นะครับเอาไปขายเลยก็แล้วแต่มีเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่กลับมาผลิตซ้ำ เก้าสิบ แบรนด์หายไปไหน นั่นก็คือแบรนด์เหล่านั้นเนี่ยตายไปนั่นเองเพราะว่าเจ้าของแบรนด์ส่วนใหญ่โดยเฉพาะมือใหม่มักจะทำตาม sense ของตัวเอง ซึ่งตลอดช่วงเวลาที่ผมทำงานสอนแล้วก็ที่ปรึกษาตลอดเจ้าของแบรนด์มือใหม่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้แบรนด์ตัวเองต่างจากสินค้าอื่นในตลาดผมเลยกำลังจะจัดคอร์สคอร์สการกุศลซึ่งปกติราคาเนี่ยจะต้องมี สามสี่ พัน แต่ว่าเราคิดอยู่แค่ไม่เกิน หนึ่งพัน บาท นั่นคือคอร์ส Start Sell Your Brand พลิกสินค้าธรรมดาให้น่าซื้อก่อนเข้าตลาดออนไลน์ เนื้อหาในคอร์สนี้เราจะมาชวนหาช่องว่างในตลาดว่ามันจะมีจุดไหนที่เราแทรกไปได้ วิธีในการคิดนำเสนอสินค้าอย่างให้มันต่างในความรู้สึกของลูกค้า จากนั้นเราจะมาเริ่มก่อร่างสร้างแบรนด์กันนะครับ การคิดชื่อ การทำโลโก้ การวาง unique selling point รวมไปถึงการวาง product line หรือว่ากลุ่มของ product และสุดท้ายนะครับ เมื่อคุณจะเอาสินค้าแต่ละตัวไปลงที่ตลาดออนไลน์ เราจะมีกลยุทธ์ยังไงในการเลือกว่าแพลตฟอร์มไหนจะเป็นตัวดึงคนใหม่ๆเข้ามา แพลตฟอร์มไหนเสริมในการปิดการขาย และแพลตฟอร์มไหนที่เหมาะในการเก็บกักลูกค้า แล้วก็สร้างยอดขายซ้ำให้กับคุณฮะ คอร์สนี้เหมาะกับคนที่อยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์หรือว่าบางคนเป็นเจ้าของแบรนด์อยู่แล้ว แต่ว่าอยากจะหาแนวทางใหม่ๆทำให้แบรนด์ของคุณมีความน่าสนใจมีความน่าดึงดูดมากขึ้น คอร์สนี้นะครับจะเรียนผ่านไลฟ์สดในวันที่ สิบแปด แล้วก็ ยี่สิบ มีนาคมเวลา สองทุ่มถึง สี่ทุ่มเนื้อหาจะเต็มเรียนได้ตลอดโดยที่ไม่มีวันลบ ค่าลงทะเบียนอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ บาท รับจำกัดจำนวนแค่ หนึ่งร้อย ท่าน สนใจสมัครลงทะเบียนได้ที่ ไลน์ Official Account at Drgim.salesarm ฮะสำหรับใครที่สมัครแล้วนะครับ เจอกันในคอร์สนะครับ